โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL สอง ในที่ ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ก่อนจะเริ่มทำโจทย์น้องๆ คนไหนนะครับ ที่พอมีเวลานะ พี่แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยฟังเฉลยพร้อมกัน แต่ว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่เวลาน้อยไม่เป็นไรเลยก็ กรอไปได้เลยนะ ทบทวนไปได้ในตัวเลยนะครับ โอเค ใครพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยนะครับ อ่าเป็นเคสผู้ป่วยชายนะ อายุ สี่สิบ ปีนะ มีไข้นะปวดเมื่อยตามตัวมา สาม วันนะครับ ผู้ป่วยเล่าว่าละแวกบ้านเนี่ยมีเอ่อมีการต้องลุยน้ำออกจากบ้านทุกวันเลยนะครับ vital sign body temp สามสิบเก้า นะครับ บี พี อ่า heart rate มีเร็วนิดนึงนะ หายใจเร็วอะไรก็ว่าไปไม่เป็นไรนะครับ แต่ตรวจร่างกายมี mild jaundice นะครับ มี lung clear liver โตนะสองเซน below right costal margin นะครับถาม diagnosis นะครับ คือเนี้ยเห็นไหมมันมันดีตรงที่ว่ามันมันชงประวัติเรานะครับ มี risk factor ให้มานะครับ คือเรื่องของการลุยน้ำนะครับ ถ้าลุยน้ำพวกนี้นะนึกถึงอะไรครับ พวก leptospirosis ใช่ไหมครับ อ่ะบวกอะไรมีตับโตมี jaundice นะครับ ก็เข้าได้เข้าได้กับพวก leptospirosis เลยนะ ดังนั้นข้อนี้ก็น่านึกถึง leptospirosis นั่นเอง ทีนี้เราไปดูกันว่า leptospirosis มัน เชื้อเนี่ยก็คือเกิดจาก Leptospira interrogans นะครับ เป็น spirochete นะ เชื้อเป็น spirochete exposure อ่ะเนี่ย risk ที่สำคัญคือการ exposure กับ contaminated water นะครับ หรือว่า infected urine คือไอตัวเชื้อ Leptospira เนี่ย มันจะไป infect กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ได้ทุกชนิดเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม rodent ในกลุ่มพวกตระกูลหนูอ่ะนะครับ แล้วมันจะไปติดเชื้ออยู่ในทาง urinary tract นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาหนูหรือว่าไอสัตว์ที่มันติดเชื้อมาแล้วมันฉี่ มาเนี่ยฉี่มันก็จะปนเปื้อนกับเชื้อนะครับ ดังนั้นบางที ถ้าน้ำไหนที่มันปนเปื้อนกับเชื้อตรงนี้นะครับ แล้วเรามี มีแผลมีบาดแผลมี skin break ไปแล้วมันไป direct contact มันก็เชื้อมันเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ ดังนั้นมันจะเกิดขึ้นในช่วงไหน ในช่วงน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะทำให้ มีโอกาสที่จะเป็นเยอะนะครับ หรืออาชีพบางอาชีพที่มันต้อง expose กับสิ่งเนี้ย อันนี้สำคัญเหมือนกันก็เกษตรกรนะ คนที่ทำอะไรครับทำเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์ก็เหมือนกันใช่ไหมเพราะมัน direct contact กับฉี่โดยตรงได้นะ หรือว่าพวกอาชีพกำจัดขยะอะไรพวกนี้ที่มันต้องมีสัมผัสน้ำมีอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะทำให้เกิด leptospirosis ได้ง่ายนะครับโอเคที่เราก็รู้ประมาณนี้ ทีนี้ clinical มันก็อาจจะไม่ชัดเจนมากนะ มีไข้สูงแต่ว่า key ที่ ถ้าออกน่าจะต้องมีก็คือ myalgia กับ conjunctival suffusion นะครับไอ conjunctival suffusion เนี่ยที่พี่ดูดูแล้วมันก็เหมือน injected conjunctiva แหละนะครับ ไม่ก็เป็น อ่า sub conjunctival hemorrhage คือได้เนี่ย แต่จะไม่มี exudative มานะครับเขาใช้คำว่า conjunctival suffusion นะครับเนี่ยอย่างในภาพเนี่ยเห็นไหม inject conjunctiva อันนี้ก็ subconjunctival hemorrhage นะครับ ทีนี้ไอ lepto เนี่ยมันก็มี mild form อย่างเมื่อกี้ แต่ใน severe form ก็มีเหมือนกัน เหมือนจะ scrub typhus ครับคลิปที่แล้วที่พี่บอกไปคือ scrub typhus เนี่ยมันก็แบบอาการไม่รุนแรงก็มี แต่อาการที่แบบรุนแรงมี organ failure ก็มีได้เหมือนกัน lepto ก็เป็นในทำนองเดียวกันครับ แต่ว่าใน severe leptospirosis เนี่ยเขาจะเรียกชื่อว่า Weil disease นะครับ Weil disease ก็คือจะมี multi organ involvement ได้ โดยเฉพาะพวกแบบเนี่ย hepatitis มี jaundice acute kidney injury เนี่ยพวกนี้นะครับเป็นสำคัญนะอันอื่นก็เป็นได้ pulmonary hemorrhage myocarditis อะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเอารูปให้ดูเนี่ยมาตามันจะเหลืองๆแล้วก็คือแดงอ่ะของเดิมอยู่แล้วใช่ไหม subconjunctival hemorrhage subconjunctival suffusion ของเดิมแล้วก็มีเหลืองเข้ามานะมีตาเหลืองเข้ามา มี เอ เค ไอ เข้ามามี hepatitis เข้ามาอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้การ investigation นะครับ gold standard ก็พวกเป็น serology เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ที นะครับ microscopic agglutination test นะครับ เป็น gold standard นะ หรือจะจะ sero อื่นก็ได้เช่น indirect fluorescent assay เนี่ยเหมือนเหมือนของ scrub typhus ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ พี ซี อาร์ ก็ได้นะครับ พี่ว่าตรงนี้เขาคงไม่ได้ถามมากหรอก choice มันคงชัดเจนนะ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกัน ทีนี้การ treatment เนี่ย ถ้าเป็น mild ก็ใช้แค่ doxy สังเกตว่าเหมือนกับ scrub typhus เนาะคลิปที่แล้ว doxy ก็ first line treat เหมือนกันนั่นใน mild form ใช่ไหมแต่ใน severe form แตกต่างกันหน่อยใช่ไหมของ scrub typhus ใช้อะไรครับ ถ้า severe form ใช้ ไอ วี azithromycin นะ ไอ วี chloramphenicol อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าใน severe lepto เนี่ย เราจะใช้ ไอ วี penicillin G นะ หรือไม่ก็ ceftriaxone โอเคไหมแล้วก็ supportive organ failure ของเขาไปก็ว่าไปนะครับทีนี้มากลับมาดูเคสเนี้ยเนี่ยคือคือหนึ่งมันได้จากประวัติด้วยแหละ การที่ลุยน้ำวันทุกวันทุกวันคือเขาโจทย์เนี่ย ถ้ามันให้ risk factor อะไรมานะครับ มันมักจะใช้เสมอนะครับ ลุยน้ำจากบ้านทุกวันก็น่าสัมผัสกับกับกับไอ้ infected urine contaminate water พวกนี้นะครับ และให้การไข้ปวดเมื่อยตามตัวนะครับ มี jaundice นิดหน่อย มี liver โตก็นึกถึงเป็น leptospirosis นั่นเองนะครับ ต่อมา สามสิบ ปีเป็นชาวนา นี่ไงให้ชาวนามาก็เห็นไหมสังเกตว่า ชาวนายังไงมันก็ต้องขามันก็ต้องเปื้อนน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมมีโอกาสที่จะ infected อ่ามีโอกาสที่จะ contact กับ contaminated water ได้นะครับบอกว่ามีไข้ปวดหัวมา ห้า วัน high grade fever มี myalgia ที่ calf ก็คือน่องนะเออ key หลักของของ lepto เนี่ย พวกอาการ myalgia เนี่ย มันจะเด่นที่น่องกับที่หลังนะ แล้วก็ bilateral conjunctival suffusion โอ้โห นี่ก็ให้keyword มาแบบชัดเจนเลยใช่ไหมมี jaundice นะครับ มี white blood cell สูง neutrophil เด่น มี ยู เอ เป็นไง มี white blood cell ก็เห็นไหมมันก็จะมีพวกแบบ renal involvement อะไรได้แหละนะครับ investigation ก็ leptospira อ่า microagglutination test นั่นเองข้อ สี่ นะครับ ส่วน ตอนนี้นะครับชาย สี่สิบ ปีนะไปจับปลา อันเนี้ยพี่ก็คาดว่าคือการไปจับปลามันก็สัมผัสกับน้ำไงนะครับมันก็เป็นประวัติที่ ช่วยได้ตรงหนึ่งนะ มีไข้มีตาเหลืองตับโตเพื่อนอีกสี่คนก็เป็นด้วยไม่หยดเข้าป่าอะไรนะครับ ถาม investigation ก็น่าจะเป็นอะไรครับ ก็น่าจะเป็น leptospirosis titer นั่นเองนะคือสังเกตว่า choice เนี่ยไอประวัติอาการเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะ ประวัติเรื่องของความเสี่ยงก็เป็นส่วนสำคัญเลยเหมือนกัน นะ การสัมผัสกับน้ำอาชีพใช่ไหม เนี่ยสภาพแวดล้อมบ้านเนี่ยมันก็ทำให้ เราก็นึกไปถึงโรคพวกนี้ได้แบบเยอะแล้วใช่ไหมเพราะโจทย์เวลาเขาให้มาเนี่ยมันไม่เหมือนกับในชีวิตจริงใช่ไหมโจทย์มันจะให้อะไรที่แบบ ไม่ค่อยหลอกอ่ะมันใช้ใช้แบบใช้จริงๆอ่ะนะครับพวก risk factor ต่างๆนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้สำหรับ หมดยางที่พี่เช็คที โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ โรค Leptospirosis นะครับ ก็ น้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ โอเคก่อนจากกันไปนะครับพี่ก็โปรโมทคอร์สหน่อยนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับพี่มีคอร์สตะลุยโจทย์ medicine นะครับเฉพาะบท เอ็น แอล สอง อ่ะตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง เฉพาะบท medicine นะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะก็สามารถที่จะ inbox นะเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ ไลน์ แอด ที่ใต้คลิปนี้ที่ description ได้เลยนะครับ โอเคแล้วเราเจอกันใหม่ใน Day หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ